ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี นางสาวอภิสรา เกษอินทร์ นายอำเภอคลองหลวง เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาชน เข้าร่วมถวายพระพรชัยมงคล
28 กรกฎาคม
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พุทธศักราช 2567 เจ้า
ผู้ทรงเป็นฉัตรแก้วร่มเกล้าของปวงชนชาวไทย
ณใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงปฏิบัติ
ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภก
บำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่
ทำนุบำรุงค้ำจุนพระพุทธศาสนา
เพื่อประโยชน์สุข ของอาณาประชา
สืบสานรักษา
เสมอมา
และต่อยอดให้เจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยสืบมาจนทุกวันนี้
ในสุภวาระมหามงคล
สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ จัดโดยอำเภอคลองหลวง ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวง วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และองค์กรภาคีความร่วมมือโครงการ วัดประชารัฐสร้างสุขค่ะ